ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่ 55 ชายหน้าขาว บนกำแพงเมืองแซมบอร์ดที่อยู่ห่างออกไป เลขานุการบาเซิลที่ได้เห็นฉากนี้ร่างผอมสูงก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเทิ้มขึ้นมารู้สึกหน้ามืดปากของเขาอ้ากว้างเผยให้เห็นลิ้นสีเหลืองดำผมหงอกบนหัวก็ลูบไปตามแรงลม ดวงตาเย็นยะเยือกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มันยังไม่ตายทำไมเป็นแบบนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือไง โดนฝนธนูทะลุร่างขนาดนั้นยังรอดมาได้อีก มันสมควรตายไปแล้ว ชายชรารู้สึกตัวเองใกล้จะเป็นบ้า กิวที่กำลังยืนดีอกดีใจอยู่ข้างๆก็พลันทรุดตัวนั่งกับพื้นอเล็กซานเดอร์ยังไม่ตายทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีเสียงกระซิบบอกกับเขาแย่แน่โชคดีของตัวเองหายไปแล้ว เรื่องยุ่งยากกำลังจะมาแล้ว ใต้หอสังเกตการณ์ เสียงโห่ร้องปลุกสติให้แองเจล่าตื่นขึ้นท่าทางโศกเศร้าของนางราวกับดอกไม้ที่กำลังแห้งเหี่ยวดวงตาสูญเสียประกายความสดใส เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องจากตรงสะพานนางจึงเงยหน้าที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตาขึ้นมองแต่ตอนนี้เองสายตาของนางก็หยุดชะงัก หัวใจของสาวน้อยไม่อาจควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจที่กำลังเต้นโครมครามอย่างบ้าคลั่งได้เพราะในดวงตาที่เต็มไปด้วยหยาดน้ำตามองเห็นร่างที่คุ้นเคยกำลังยืนอยู่บนสะพาน สาวน้อยที่กำลังโศกเศร้าก็พลันขยี้ตาอย่างไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าเป็นเขาจริงๆด้วย ความสดใสและความมีชีวิตชีวาพลันกลับมาชั่วพริบตาเหมือนร่างบางได้เกิดใหม่อเล็กซานเดอร์ แองเจล่าพูดเสียงกระซิบน้ำตาของนางก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้อีกครั้งแต่น้ำตานี้มันแตกต่างกับน้ำตาแห่งความโศกเศร้าก่อนหน้านี้ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความปิติ นางลุกขึ้นแล้วเช็ดน้ำตาตัวเองอย่างเร่งรีบจากนั้นก็ไม่สนใจเสียงร้องห้ามของบรูคและแลมพาดที่เพิ่งย้อนกลับมา นางถกกระโปรงขึ้นแล้ววิ่งลงไปด้านล่างอย่างรวดเร็วราวกับนกน้อยที่กำลังมีความสุข ข้าอยากไปหาเขา ในใจของสาวงามกู่ร้องบอกตัวเองเช่นนี้ เส้นทางจากเมืองแซมบอร์ดไปถึงสะพานนางเคยเดินไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนบางครั้งก็ไปยืนชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกบนสะพานเพื่ออธิษฐานขอพรให้อเล็กซานเดอร์ผู้น่าสงสาร แต่แองเจล่าไม่เคยคิดเลยว่าถนนนี้มันช่างยาวเหลือเกิน นางแทบทนไม่ไหวอยากจะหายตัวไปที่สะพานแล้วกอดชายคนนั้น เอ๊ะระวังแองเจล่าวิ่งช้าหน่อยเจ้าวิ่งเร็วเกินไปแล้วรอข้าด้วย สาวน้อยเจมมาตะโกนไล่หลังไปอย่างมีความสุขก่อนจะวิ่งตามลงไปหางม้าที่มัดรวบด้านหลังกวัดแกว่งไปมาดูสดใสและมีความสุข ทำให้ในดวงตายอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองแซมบอร์ดอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดที่ยืนอยู่บนกำแพงเต็มไปด้วยรอยยิ้มก่อนหน้านี้เขาเห็นซุนเฟยถูกยิงบนสะพานจนกลายเป็นเม่นสีขาว แลมพาดตกตะลึงเขารีบกระโดดลงจากกำแพงโดยไม่คำนึงถึงร่างตนเองและลนลานวิ่งไปทางสะพานแต่ในตอนนั้นเขาฉุกคิดถึงคำขอร้องของอเล็กซานเดอร์ก่อนหน้านั้นได้ที่ขอให้เขาดูแลแองเจล่ามันทำให้เขาลังเลก่อนจะตัดสินใจกลับมาอยู่ข้างกายแองเจล่าเพื่อคุ้มครองนาง โชคดีที่แองเจล่าไม่เป็นไร ช่วงเวลาสำคัญรุกที่มีไหวพริบเฉียบแหลมได้อารักขานางอยู่ข้างๆโชคดีที่ตอนนี้อเล็กซานเดอร์มีชีวิตรอดกลับมา ส่วนข้าศึกก็แตกพ่ายพากันหลบหนีทั้งกำลังเสริมของราชอาณาจักรเซนิตก็มาถึงแล้ว อันตรายของเมืองแซมบอร์ดทั้งหมดได้หายไปในทันทีทุกอย่างจบลงด้วยดี คิดถึงตรงนี้แลมพาดนึกถึงใบหน้าของราชาองค์ก่อนที่มักจะนิ่งสงบอยู่เสมอก็อดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มออกมานี่เป็นครั้งแรกที่เขายิ้มได้อย่างเบิกบานใจ เขายิ้มพลางเหลือบไปมองสีหน้ามืดครึ้มของเลขานุการบาเซิลในดวงตาของลำผาดเต็มไปด้วยความยั่วยุ ก่อนจะร้องฮือออกมาอย่างเย็นชา ริมฝั่งแม่น้ำจูลี่ หลังจากที่ทหารเกราะดำนับพันกว่าคนที่ทัพแตกถูกเหล่าอัศวินเกราะเงินหลายร้อยนายสังหารจนสิ้นก็เร่งเดินทางมาหยุดอยู่ตรงฝั่งแม่น้ำรถม้ายักษ์สีแดงหนึ่งคันที่มีม้าลากถึง8ตัวแหวกฝูงชนเดินออกมาจากตรงกลางอย่างช้าๆขนาดตู้รถม้าอย่างน้อยๆก็3 เมตรรองรับล้อไม้ขนาดใหญ่4ล้อ รถม้าทั้งคันดูเหมือนจะถูกแกะสลักมาจากไม้ยักษ์ด้านบนแกะสลักด้วยลวดลายดอกไม้หนามและยังแกะสลักนกน้อยตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจริงมากทั้งสองด้านมีหน้าต่างเล็กๆระบายอากาศอยู่สองบานที่น่าแปลกใจคือคนขับรถม้าเป็นอัศวินสวมชุดเกราะหน้าเกรงขามคนหนึ่ง และยังมีรูปร่างกำยำแข็งแกร่ง เมื่อเห็นรถม้ามาถึงหัวหน้าอัศวินในชุดเกราะหรูหาที่ถูกซุนเฟยฟาดจนกระเด็นก็ตรงเข้ามาปีนขึ้นไปบนรถม้าแล้วร้องห่มร้องไห้ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่แล้วแต่งเติมอย่างเกินจริงด้วยน้ำเสียงกับแค้นใจ ท่านพี่นาตาชาไอ้คนสมควรตายนั่นดูถูกศักดิ์ศรีของราชอาณาจักรเซนิตเราทั้งยังด่าแม้กระทั่งข้าข้าไม่ปล่อยมันแน่ ในรถมาเกิดความเงียบอยู่หลายนาที ต่อมาก็มีเสียงอ่อนแรงดังออกมาจากด้านใน จิมมี่เป็นเจ้าที่ยั่วยุเขาก่อนหรือเปล่า คราวนี้ได้พบกับยอดฝีมือที่ไม่สนใจว่าเจ้าเป็นองค์ชายน้อยแห่งราชอาณาจักรเซนิตการเสียเปรียบก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วหลังจากนี้พี่ไม่อนุญาตให้เจ้าสร้างปัญหาใดๆอีกพี่จำได้ว่าเคยบอกเจ้ามาแล้วหลายครั้งหากอยากเป็นอัศวินที่แท้จริงอาศัยแค่คุณงามความดีในสงครามและพลังของตัวเองมันไม่พอหรอก เจ้ายังต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ซื่อสัตย์การเห็นอกเห็นใจความกล้าหาญความยุติธรรมการเสียสละเกียรติยศและจิตวิญญาณเจ้าต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ทั้ง8นี้เสมอถึงจะเป็นอัศวินที่แท้จริงได้ เสียงอ่อนแรงนี้ฟังแล้วเหมือนกับว่าคนพูดมีอาการป่วยเรื้อรังมานานไร้ซึ่งพลัง ทว่ากลับมีพลังในการมองคนออกนางสามารถมองทะลุถึงคำโกหกขององค์ชายน้อยอย่างจิมมี่โตรบินสกี้ได้จึงถือโอกาสอบรมน้องชายที่ไม่ได้เรื่องของตัวเองไปด้วย เดิมทีองค์ชายน้อยโตรบินสกี้อยากขอให้พี่สาวช่วยจัดการสั่งสอนไอ้คนป่าเถื่อนที่กล้ามาหยามตนแต่ตอนนี้กลับโดนอบรมเสียเองในใจก็คิดพยายามจะพูดแก้ตัว ท่านพี่แต่ครั้งนี้ตำหนิข้าไม่ได้จริงๆเอาเถอะเรื่องนี้จบไปแล้วหากเจ้ายังมีความคิดแผลงๆอะไรอีกข้าจะให้ทหารส่งเจ้ากลับไป เสียงอ่อนแรงในรถมาพูดตัดบทโตรบินสกี้น้อยอย่างเย็นชาสักพักก็พูดว่า เชิญท่านเบสมานี่เถอะ โตรบินสกี้น้อยลุกขึ้นยืนแล้วหันกายพลางโบกมือเรียกทหารจากนั้นก็กระซิบบอกทหารที่อยู่ข้างๆว่า ไปบอกผู้นำทางสมควรตายนั่นว่าข้าเรียก ทหารรับคำก่อนจะหันกายเดินออกไป สักพักทหารก็เดินนำชายวัยกลางคนอายุประมาณ40ปีสวมผ้าคลุมลินินหยาบๆมาหาชายคนนั้นสูงประมาณ180เซนติเมตรผมสั้นสีดำเป็นระเบียบคิ้วดาบจมูกงุ้ม รูปร่างสันทัดใบหน้าดูดีแม้ว่าร่างจะสวมเพียงผ้าลินินหยาบๆแต่ด้วยท่าทางสบายๆของเขาทำให้คนรู้สึกเหมือนเขาสวมเสื้อผ้าที่ราคาแพงที่สุดในโลก เป็นนิสัยเฉพาะตัวที่สง่างามมองเห็นได้ชัดหากเป็นสมัยวัยรุ่นเขาคงเป็นชายที่หล่อที่สุดเป็นแน่แม้ว่าตอนนี้จะอายุ40กว่าปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงมีเสน่ห์ที่ทำให้สาวน้อยบริสุทธิ์หลงไหลได้ เจ้าคือเบสผู้นำทางที่ต่ำต้อยใช่ไหมรีบไปบอกลูกเขยราชาปัญญาอ่อนของเจ้าว่าเอกอัครราชทูตของราชอาณาจักรเซนิตเดินทางมาถึงแล้ว ให้มันรีบออกมาคุกเข่าต้อนรับเสีย บางทีอาจเป็นเพราะอิจฉาในฐานะเพศเดียวกันจึงอดไม่ได้ที่จะพูดจาเสียดสีองค์ชายน้อยโตรบินสกี้มองชายแก่ที่ยังคงความหล่อเหลาตรงหน้าที่เป็นผู้นำทางแม้ว่าจะแก่ แต่กลับดูกระฉับกระเฉงผู้นำทางพูดเพียงแค่สองคำรับพระบัญชาองค์ชาย ชายวัยกลางคนที่ชื่อเบสไม่แสดงท่าทางโกรธเคืองใดๆเขาโค้งกายแสดงความเคารพอย่างสูง จากนั้นก็เดินทางไปเมืองแซมบอร์ดด้วยท่าทางไม่เร็วและไม่ช้า ท่าทางที่ไม่แสดงตัวต่ำต้อยแต่ก็ไม่โอหังแบบนี้ทำให้องค์ชายน้อยรู้สึกว่าท่าทางของตัวเองเมื่อครู่ราวกับพวกบ้านนอกที่ไร้การศึกษาในใจก็แทบกระอักเลือดด้วยความหดหู่ หลังจากหันไปมองรอบๆเมื่อไม่เห็นว่ามีคนสนใจตัวเองก็ยกนิ้วกลางไปทางเบส ในที่สุดก็กลับมาถึงเมืองแซมบอร์ดสักทีความกังวลกลัดกลุ้มใจตลอดทางพลันสลายไป เมื่อเห็นกำแพงเมืองยังคงตั้งตระหง่านเบสก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ยังดีที่กำลังเสริมมาทันสถานการณ์เลวร้ายจึงยังไม่เกิดทหารเกราะดำยังไม่ได้ทำลายปราสาท คิดถึงตรงนี้เบสก็ถอนหายใจอีกทีการดำรงอยู่ของยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองแซมบอร์ดอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดไอ้เฒ่าบาเซิลก็คงไม่กล้าก่อเรื่องวุ่นวายอะไร แองเจล่าและราชาปัญญาอ่อนนั่นก็น่าจะปลอดภัย การต่อสู้ที่รุนแรงและซากศพจำนวนมากบนพื้นที่เหลือไว้ในสนามรบ ทำให้ในใจเบสรู้สึกหวาดกลัวเขาไม่รู้ว่าเมืองแซมบอร์ดทำอย่างไรถึงยังยืนหยัดไว้ได้ ต้องเผชิญหน้ากับทหารเกราะดำที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี 3,000 กว่านายที่ล้อมเมืองไว้ทหารองครักษ์ 400 คนทำอย่างไรกันนะถึงได้ต้านไว้ได้ตั้ง 5 วัน ตอนที่เดินมาถึงสะพานเบสก็ต้องตะลึงจนอ้าปากค้าง พระเจ้าดูเดือดมาก สะพานหินถึงกับพังเลยหรือ ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของใครกัน แลมพาร์ดและบรุกสองคนนั้นหัวรั้นจะตายไม่น่าจะใช่หรือว่าเป็นบาเซิล ไอ้เฒ่านั่นทำความดีเป็นด้วยหรือ เบสก้มหน้าพลางครุ่นคิด ตอนนี้เองเขาได้ยินเสียงโห่ร้องไม่ขาดสายดังมาทางสะพานที่ถูกตัดขาดจึงรู้สึกสนใจไม่รู้ว่าทำไมคนถึงไปรวมตัวที่นั่นมากมายและกำลังฉลองอะไรบางอย่างอยู่ ท่ามกลางเสียงกระแสน้ำเขาได้ยินรางๆอยู่สองคำนั่นคือ องค์ราชาทรงพระเจริญ ฝ่าบาททรงพระเจริญ ในใจของเบสก็ยิ่งตกใจองค์ราชาทรงพระเจริญ เอ๊ะไม่ใช่ว่าพูดถึงอเล็กซานเดอร์เด็กโง่นั่นหรอกนะ เบสรีบเร่งฝีเท้าไปยังสะพานที่ถูกตัด และเขาก็ได้เห็นฉากที่ทำให้ตนเองนั้นต้องอ้าปากตาค้างคือ ลูกสาวคนสวยผู้แสนบริสุทธิ์ผุดผ่องของตนแองเจล่าลูกรักกำลังวิ่งออกมาจากเมืองอย่างเร่งรีบสูญเสียกิริยามารยาทที่สุภาพสตรีพึงมีไป เหมือนผีเสื้อที่สวยงามบินอย่างมีความสุขท่ามกลางดงดอกไม้ใบหน้าแดงๆเบียดแทรกฝูงชนก่อนจะโผล่เข้ากอดร่างวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชุดเกราะเต็มไปด้วยเลือดทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ นางกอดเด็กหนุ่มคนนั้นแน่น เบสแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ตนเองเห็น พระเจ้าแองเจล่าบุตรสาวที่งดงามบริสุทธิ์ของเขาตั้งแต่เมื่อไรที่ลืมตัวขนาดนี้กอดเด็กหนุ่มแปลกหน้าท่ามกลางสาธารณชนหรือว่านางลืมฐานะราชินีในอนาคตไปแล้ว ในช่วงเวลาที่ตนเองออกจากเมืองแซมบอร์ดมันเกิดอะไรขึ้น คิดถึงตรงนี้เบสพลันหวาดระแวง เขาคิดว่าเขาควรเตือนลูกสาวผู้โง่เขลาของเขาสักหน่อยว่าอย่าหลงกลคำหวานที่ออกมาจากพวกผู้ชายเบสรีบเดินไปตรงขอบสะพานหินที่ถูกตัดแล้วจงใจแหกปากเสียงดังว่า เฮ้แองเจล่าที่รักของข้าข้ากลับมาแล้ว ขอบสะพานที่ถูกตั้งฝั่งตรงข้าม ซุนเฟยที่กำลังเพลิดเพลินไปกับความนุ่มนิ่มในอ้อมกอดของตนนั้นจู่ๆคู่มั่นสาวแสนสวยก็วิ่งเข้ามากอดเขาทำให้เขาตะลึงไปชั่วครู่ก่อนจะรู้สึกยินดีขึ้นมา พลางคิดในใจอย่างมีความสุขว่า ฮ่าฮ่านี่สินะที่เรียกว่าวีรบุรุษต้องคู่กับสาวงามฮิฮิฮิ ซุนเฟยดีใจจนกัดฟันแทบหักเวลานี้มีสาวงามมาอยู่ในอ้อมแขนช่างกระตุ้นให้น้ำลายไหลอย่างอดไม่ได้จริงๆคาดไม่ถึงว่าจะได้ยินเสียงแหกปากที่ไม่รู้จักที่ตายดังขึ้นว่า แองเจล่าที่รักของข้าข้ากลับมาแล้ว ซุนเฟยพลันโมโหขึ้นมา เวนเอ้ยไอสารเลวตัวไหนมันไม่มีตาวะกล้าดีอย่างไรมาพูดจาหยอกล้อผู้หญิงของบิดา ในใจของซุนเฟยเหมือนมีน้ำส้มสายชูเทลงไปทำให้เขาไม่อาจจะควบคุมความโมโหที่กำลังลุกไหม้ขึ้นมาได้เขากวาดสายตามองไปรอบๆจากนั้นก็มองตามสายตาของทุกคนที่กำลังมองไปทางสะพานฝั่งตรงข้ามก็เห็นชายหน้าขาวรูปร่างหน้าตาดูดีมีเสน่ห์ที่ฝั่งตรงข้ามกำลังจ้องมองมาที่สาวงามในอ้อมกอดของตนเอง เห็นได้ชัดว่ามีเจตนาไม่ดีแน่ ไอ้แก่นี่เป็นใคร ซุนเฟยรู้สึกคันหมัดตัวเองเล็กน้อย ตอนที่56สายรุ้งของพระเจ้า เห็นตาแก่ยังคงยืนทำตาปริบๆอยู่บนสะพานฝั่งตรงข้ามอย่างไม่กลัวตาย ซุนเฟยกัดฟันกรอดดัดไม้ดัดมือดังกรอบกรับเสียงโห่ร้องยินดีของพวกชาวบ้านและทหารที่อยู่ข้างๆก็พลันหยุดลงพลางใช้สายตาแปลกๆมองมาที่ซุนเฟย ก่อนหน้านี้เบสได้ขนทรัพย์สมบัติจำนวนมากออกจากเมืองแซมบอร์ด ทุกคนต่างเดาว่าหัวหน้ามหาดเล็กคนนี้ได้ขนทรัพย์สมบัติในคลังหลวงและทอดทิ้งบุตรสาวกับบุตรเขยปัญญาอ่อนแล้วหนีไปไม่มีใครคิดว่าเขาจะกลับมาตอนนี้ ดังนั้นจึงได้แต่ทำหน้าทำตาแปลกๆแต่ซุนเฟยดันเข้าใจผิด คู่มั่นของราชาหนุ่มผู้แสนงามสง่าคนนี้ถูกใครก็ไม่รู้มาพูดจาหยอกล้อต่อหน้าต่อตา อีกทั้งเมื่อครู่ก็เพิ่งจะเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ทั่วทั้งเมืองมีที่ให้คนนอกมาแทรกแซงได้ที่ไหน จิตใต้สำนึกของซุนเฟยคิดว่าที่สายตาของคนรอบข้างแปลกๆเป็นเพราะแบบนี้ หวือ ทันใดนั้นซุนเฟยก็เปิดใช้ทักษะกระโดดของคนเถื่อนราวกับพยัคฆ์ติดปีกลอยข้ามสะพานที่แตกหัดไปยังอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ซุนเฟยไม่พูดไม่จากระชากเสื้อของพ่อตาตัวเองในอนาคตแล้วยกตาแก่ขึ้นมาเตรียมที่จะสั่งสอนคนบ้าที่ไร้มารยาทคนนี้สักเล็กน้อย แต่ตอนนี้เองแองเจล่าพลันตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงสั่นๆว่า ท่านพ่อท่านกลับมาแล้วจริงๆด้วย เอท่านพ่อ ซุนเฟยชะงักเหมือนฟ้าผ่าขึ้นมาในใจพลันทำสีหน้าแปลกๆขึ้นมา เวนเอ้ยหรือว่าตาแก่นี้ความจริงแล้วเป็นพ่อของแองเจล่า ความคิดนี้แล่นขึ้นมา ซุนเฟยพลันเหงื่อแตกพลากไม่ทันได้มีปฏิกิริยาตอบสนองก็ได้ยินเสียงอุทานของตาแก่ในมือ ที่แท้เป็นท่านอเล็กซานเดอร์ท่านกลับมาเป็นคนปกติแล้วแต่ว่าท่านคิดจะทำอะไรข้าเป็นพระสัสสุระของท่านนะรีบวางข้าลงเดี๋ยวนี้เลย ซุนเฟยได้ยินดังนั้นก็แทบหน้ามืด เขารู้สึกว่าไม่อาจทนรับเหตุการณ์นี้ไว้ได้เวนเอ๋ยนี่มันเรื่องอะไรกัน คาดไม่ถึงว่าคนที่กำลังหึงใส่จะเป็นพ่อตานี่เหมือนกับตำนานเทพเจ้ากรีกในโลกเก่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ชายผู้โชคร้ายได้แม่ตัวเองเป็นเมียจะทำอย่างไรดี ไม่ต้องรนรานไปเหตุการณ์ทุกอย่างเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้ คิดได้ดังนี้ ซุนเฟยก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาเขารีบเปลี่ยนท่าทีกระชากเสื้อตรงอกอย่างรุนแรงเป็นอกกอดอย่างสนิทสนมในเสี้ยววินาทีแขนทั้งสองข้างกอดรัดเบสอย่างแนบแน่น ใบหน้าเผยรอยยิ้มที่ตนเองคิดว่าดูดีใจที่สุดและประหลาดใจที่สุด ซุนเฟยยิ้มพลางพูดว่า โอ้ท่านอาเบสที่รักข้าคิดถึงท่านแทบตาย โอ้ใช่เหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านอยากให้ข้าตายกันนะ เบสหอบหายใจเล็กน้อยขณะที่ถูกซุนเฟยกอด ฮ่าฮ่าท่านเข้าใจผิดเองท่านเข้าใจผิดไปเองจริงๆข้าพาท่านข้ามฝั่งไปดีกว่า ซุนเฟยพาพ่อตาในอนาคตที่อยู่ใต้วงแขนข้ามสะพานที่แตกหักฝั่งใต้ไปยังฝั่งเหนือโดยใช้ทักษะกระโดดของคนเถื่อน ตาแก่ที่ยังหล่อเหลางามสง่าพลันตกใจกลัวเขาหรี่ตาเล็กน้อยในขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศ เขาเห็นใต้เท้าตัวเองมีเมฆและไอหมอกน้ำจากแม่น้ำจูลี่หูของเขาได้ยินเสียงลมกันโชก เขาตกใจกลัวจนอ้าปากค้าง ตอนนี้เขาเพิ่งตระหนักได้ว่าเมื่อครู่อเล็กซานเดอร์เพิ่งพาเขากระโดดข้ามสะพานยาวถึง 16-17 เมตรที่พังทลาย นี่มันเป็นพลังอะไร เกรงว่าไม่น่าจะต่ำกว่าพลัง2ดาวใช่หรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อไรกันที่อเล็กซานเดอร์มีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ในใจของเบสพลันเต็มไปด้วยความสงสัย เขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เขาจากไปบางทีอาจจะพลาดเรื่องที่น่าทึ่งอะไรไปด้วย ตุบ ทั้งสองคนก็ข้ามมาถึงฝั่งเหนือของสะพานแองเจล่าถลาเข้าไปในอ้อมกอดเบสอย่างดีใจ ท่านพ่อข้ารู้ว่าท่านจะต้องกลับมาแน่ๆมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิตพ่อยังอยู่ที่นี่ ในขณะที่เบสพูดใบหน้าของเขาก็เผยความอ่อนโยนในฐานะที่บิดาออกมาพลางจูบเบาๆที่หน้าผากของบุตรสาว แต่เพียทหารและเหล่าชาวบ้านคนอื่นๆกลับร้องฮือออกมาอย่างเหยียดหยาม ที่พวกเขาเห็นก็คือสุนัขจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์แสนโลภที่ใช้เงินเป็นเบี้ยทั้งยังขโมยทรัพย์สมบัติในคลังหลวงแล้วหนีไปที่กลับมาเมืองแซมบอร์ดคงอยากจะมาเกาะกินฟรี อย่าได้มองแต่รูปลักษณ์ขุนนางหล่อเหลาสูงศักดิ์ที่สุนัขจิ้งจอกเท่านี้มันแสดงออกมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้แต่เหล่าทหารรับจ้างที่เดินทางผ่านเมืองแซมบอร์ดต่างก็รู้โฉมหน้าที่แท้จริงของเขาดีรู้ว่าภายใต้ใบหน้าที่หล่อเหลาคือคนที่ขี้ขลาดรักตัวกลัวตายทั้งยังโลภมากเป็นชีวิต สายตาเย็นชาจากคนรอบข้างเบสก็รับรู้ได้ แต่ชายแก่ที่หล่อเหลาคนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทางอึดอัดใดๆแม้แต่น้อยเขาดันบุตรสาวให้ถอยหลังเบาๆจากนั้นก็จัดเสื้อผ้าบนร่างตัวเองให้เป็นระเบียบไม่ช้าและไม่เร็ว แล้วหันมาพูดกับซุนเฟยด้วยท่าทางสบายๆว่าอเล็กซานเดอร์ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นกับท่าน ความจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ข้าคิดว่าท่านรีบเสด็จไปเปลี่ยนชุดที่มันสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยดีกว่าขอรับ พูดถึงตรงนี้เบสก็มองไปที่ชุดขนสัตว์อาร์กติกของคนเถื่อนที่ซุนเฟยสวมบนร่างชุดนี้มอมแมมเล็กน้อยเขาถอยหลังไปสองก้าวแล้วพูดต่อไปว่า องค์จักรพรรดิยาชินแห่งชาชานาจากเซนิตได้ส่งองค์หญิงนาตาชาเสด็จแทนพร้อมนำพระราชสารแต่งตั้งมาที่นี่อีก2 สัปดาห์ท่านจะมีพระชนมายุครบ18 พรรษาแล้ว ตามประเพณีของแผ่นดินท่านจะได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิและสามารถจัดพิธีราชาภิเษกเพื่อสถาปนาเป็นราชาของเมืองแซมบอดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ท่านจำเป็นต้องเตรียมตัวให้ดี พูดจบตาแก่ผู้หล่อเหลาก็ชี้นิ้วไปที่กลุ่มอัศวินที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ไอ้พวกอันธพาลพวกนั้นเป็นคนของราชอาณาจักรเซนิตจริงๆด้วยอาจริงสิท่านอาเบสที่ท่านพูดเมื่อกี้หมายความว่าอย่างไร พระราชสารแต่งตั้ง หรือว่าพวกเขาไม่ได้เดินทางมาเป็นกำลังเสริมเมืองแซมบอร์ด ซุนเฟยขมวดคิ้ว ไม่ใช่ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางมาก็เพิ่งจะรู้ว่าเมืองแซมบอร์ดมีข้าศึกล้อมเมือง ซุนเฟยมองไปที่เหล่าอัศวินม้าที่แสนหยิ่งทะนงฝั่งตรงข้ามแล้วลูบคางพลางหัวเราะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองท่านอาเบสท่านก็เห็นสะพานหินที่สามารถใช้เดินทางเข้ามาที่เมืองแซมบอร์ดมันเสียหายในระหว่างการต่อสู้ ตอนนี้พวกเขาคงไม่สามารถเดินทางเข้าเมืองได้อีกอย่างทหารของข้าก็ต่อสู้กับข้าศึกติดต่อกันมาหลายวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืน ตอนนี้ก็คงเพลียมากเอาแบบนี้ละกันให้พวกเขาตั้งค่ายทหารอยู่ฝั่งตรงข้ามรอสัก 2-3 วันข้าจะส่งคนไปซ่อมสะพานหินแล้วค่อยให้พวกเขาเดินทางเข้ามาดีไหม เบสได้ยินดังนั้นก็แทบจะกัดลิ้นตัวเองอเล็กซานเดอร์ท่านมาล้อเล่นอะไรตอนนี้พวกเขาเป็นคณะตัวแทนของราชอาณาจักรเซนิตกระหม่อมขอเสนอให้ท่านส่งคนมาซ่อมสะพานเดี๋ยวนี้เลย ใช้เชือกและไม้กระดานนำมาต่อเป็นสะพานขึ้นมา พูดถึงตรงนี้เบสก็กระซิบไปที่ข้างหูของซุนเฟย พวกเขามาเพื่อทำพิธีราชาภิเษกและสวมมงกุฎให้แก่ท่าน ท่านรู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายไปมากแค่ไหนถึงจะได้คณะตัวแทนกลุ่มนี้มา ก็สะพานมันหักจะให้ข้าทำอย่างไร ถ้าเหล่าอัศวินที่สูงส่งของจักรพรรดิรอไม่ไหวพวกเขาก็ซ่อมสะพานไปกันเองเสียสิ ซุนเฟยไม่พูดอะไรอีกเขาหันหลังเดินไปไม่กี่ก้าวก็ตะโกนว่า คืนนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงฉลองที่พระราชวังเพื่อเป็นรางวัลให้แก่เหล่านักรบผู้กล้าหาญของข้าประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเด็กคนแก่วัยรุ่นทั้งชายและหญิงสามารถเข้าร่วมได้ ประโยคสุดท้ายเขาพูดกับทหารและชาวบ้านที่อยู่รอบๆทันใดนั้นคนในฝูงชนก็พลันโห่ร้องอย่างยินดีขึ้นมารอยยิ้มมีความสุขปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคน เบสยืนอึ้งและได้แต่ส่ายหัวอย่างจำใจ แต่เขาก็ไม่พูดอะไรเพื่อโน้มน้าวใจอีกครั้ง กลับไปที่เมืองแม้ว่าร่างกายและจิตใจจะเหนื่อยล้าแต่ซุนเฟยต้องการจัดการปัญหาผลพวงสงครามด้วยตนเองอย่างแข็งขันแม้ว่าทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้จะถูกเบสขนออกไป แต่ซุนเฟยก็นำสมบัติที่เหลืออยู่ไม่มากนั้นออกมาด้วยการช่วยเหลือของแองเจล่าและเจมม่า แบ่งออกเป็นหลายส่วนเพื่อเป็นของรางวัลตอบแทนที่ทหารและชาวบ้านที่เข้าร่วมทำสงครามต่อสู้ปกป้องเมืองสแมปอัดครั้งนี้ การทำแบบนี้ทำให้เขาได้รับความซาบซึ้งและขอบคุณของเหล่าทหารและชาวบ้าน โดยเฉพาะครอบครัวที่กำลังโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของคนที่เรารักรางวัลของราชาเหมือนช่วยเหลือพวกเขาได้ทันเวลาไม่เพียงเป็นเกียรติยศ ยิ่งทำให้พวกเขามีความหวังที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปท่ามกลางความเศร้าและเจ็บปวดต่อการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป เวลานี้ชื่อเสียงและอำนาจของราชาอเล็กซานเดอร์ในเมืองแซมบอร์ดพุ่งทะยานขึ้นสูงอย่างไม่คาดคิดคำแรกที่ทุกคนพบกันก็จะตะโกนออกมาเสียงดังว่า ราชาจงเจริญ สงครามที่แสนโหดร้ายทำให้เมืองบอบช้ำแต่ตอนนี้กำลังได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วอย่างยากจะเชื่อ นอกจากนี้ ซุนเฟยยังเหลือน้ำยารักษาชีวิตขวดกลางครึ่งขวดหลังจากที่ผ่านการเจือจางแล้วก็ให้พวกหมอในเมืองนำไปรักษาพวกทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ยกเว้นคนที่โชคร้ายที่บาดเจ็บหนักจนต้องพิการทหารที่ได้รับบาดเจ็บหนักก็จะได้รับฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้น ส่วนทหารบาดเจ็บเล็กน้อยก็สามารถกลับบ้านไปหาครอบครัวได้อย่างมีความสุข ราชาอเล็กซานเดอร์ได้ประทับอยู่ในใจของพวกเขาเสมือนเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนพระเจ้าที่มีอำนาจไม่สิ้นสุด สถานการณ์นี้ทำให้คนจำนวนหนึ่งรู้สึกผิดหวังอย่างมากนั่นคือเลขานุการบาเซิลและบุตรชายกิวหลังจากสงครามสิ้นสุดพวกเขากลับไปที่คฤหาสน์ของตัวเองและปิดประตูแน่นหนา ภายในคฤหาสน์เงียบสนิทไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร พัสดีโอเลเก้โชคดีที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ในตอนกลางวันเขาเองก็รู้สึกว่าบางทีเมืองแซมบอร์ดจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เจ้าภูตูดมะคนนี้ไม่ได้ซ่อนอาการความผิดหวังอีกทั้งยังปรับเปลี่ยนท่าทางที่ชอบชี้นิ้วสั่งและทำตัวสูงส่งก่อนหน้านี้ไปจนหมดไม่ว่าจะเป็นใครแม้แต่คนขอทานริมถนน เขาก็จะฉีกยิ้มมอบไปให้และยังมีท่าทางสุภาพเรียบร้อยด้วยพลังที่เต็มร้อยเขาจึงยุ่งวุ่นวายกับงานตัวเองและไม่ยอมให้คนอื่นช่วยและเขายังวางแผนที่จะสนับสนุนซุนเฟยอย่างแน่วแน่ พร้อมที่จะติดตามรับใช้เขาวุ่นวายกับงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อท่วมตัวด้านหนึ่งเพื่อประจบซุนเฟยทั้งยังถือโอกาสแสดงความจงรักภักดี รีบมาสิบนท้องฟ้ามีรุ้งออกมาด้วย ทันใดนั้นก็มีคนชี้ไปบนฟ้าพลางตะโกนออกมาอย่างแปลกใจพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรที่บนท้องฟ้าสีครามมีสายรุ้งสีสันงดงามปรากฏขึ้นสายหนึ่ง สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือรอบๆสายรุ้งนี้ปรากฏหมอกสีแดงบนอากาศราวกับท้องฟ้าถูกคนจุดไฟจนเกิดแสงสีแดงมองจากไกลๆเหมือนตำนานเทพที่มีสะพานอยู่ในมหาสมุทรสีแดง โอ้ มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงคุ้มครององค์ราชาเล็กซานเดอร์ของพวกเราคุ้มครองเมืองแซมบอร์ดของพวกเรา ทั้งที่ฝนไม่ตกแต่ในอากาศกลับปรากฏสายรุ้งออกมานี่ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าต้นสายปลายเหตุมาจากราชาและพระเจ้า เวลานี้ทุกคนในเมืองแซมบอร์ดต่างคุกเข่าและอธิษฐานอย่างจริงจัง ซุนเฟยที่ยืนอยู่ตรงประตูพระราชวังก็หัวเราะออกมาเล็กน้อย เขารู้ว่านี่เป็นเพราะการต่อสู้ก่อนหน้านั้นศพจำนวนมากและยังมีก้อนหินยักษ์ตกลงไปในแม่น้ำจูลี่ทำให้ละอองเลือดและน้ำกระเด็นขึ้นมา แล้วยังระเหกลายเป็นไอด้วยแสงอาทิตย์จนทำให้ปรากฏฉากที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ตอนนี้สงครามก็ได้เผยให้เห็นฉากที่งดงามที่ยากจะเห็นของมันออกมา สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา